สวัสดีครับ ผม แบงค์มิตซูนะครับผมหรือว่าแบงค์มิตซูทำกินนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ปล่อยรถ1คันแล้วก็รถลูกค้าอีกท่านหนึ่งอีก1คันนะครับ ซึ่ง2ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งที่ต่างกัน คือ จะเป็น Raider M ที่เป็นคนละทรงครับตอนนี้จะมาพามาดูว่าต่างกันยังไง ตัวนี้ชุดแต่งก็คือจะมี ทำสี แล้วก็ wrap นะครับ แบบนี้สีดำตัดกับสีขาว ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นชุดแต่งอย่างเดียว จะเป็นอย่างนี้ แต่ก็จะมีกลับข้างด้วยคันนั้นจะไม่มีกลับข้าง กลับข้างประตู เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ง่ายๆจะเป็นแบบนี้ต้องให้ดู แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะไม่มีกลับข้าง แต่ว่าไม่ได้ ทำสีตัดดำตัดขาวนะครับจะเป็นแค่ ใส่ชุดแต่งรอบคันแบบนี้หล่อๆแบบนี้ก็หล่อได้2สไตล์ครับผม แล้วก็ส่วนข้างหลังก็จะเป็นทรงเดียวกัน เราไปดูกันนะครับ ข้างหลังก็มีอะไรไหมเป็นชุดแต่งด้านหลังที่เป็นทรงเดียวกัน เพราะว่า ข้างหน้าเราก็จะมีหลายทรง ส่วนข้างหลังก็จะมีหลายทรง ไม่ว่าจะเป็นท่อคู่ตัว C ตัวนี้ก็จะมีไฟครับ อันนี้ลูกค้า request มาว่าขอมีไฟแล้วก็ตัดแดงอย่างนี้ ประมาณนี้ตัวนี้เขาจะใส่ตัวท่อโค้งมาให้นะครับ ท่อโค้งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าท่อโค้งมันเป็นแบบไหน เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมคือของเขามีท่อโค้งมาให้เลยนะครับไม่ใช่ท่อแท้นะ เป็นท่อโค้งที่ของชุดสเกิร์ตเป็นเซตเดียวกัน โอเคครับผมถ้าท่านไหนอยากแต่งรถสไตล์นี้ก็ทักหาผมครับแบงค์มิตซูทำกินนะครับ หรือว่าแบงค์มิตซูออโต้เฮาส์ก็ได้ครับผมขอบคุณมากครับ